สวัสดีเพื่อนๆนะขณะนี้ผมอยู่ที่ ตลาดคุณนาย ตำบลแครายอำเภอบ้านแพ้ว จังหวัดสมุทรสาครครับผม วันนี้พาเพื่อนๆมาแนะนำผัดไทยโบราณ ทางร้านครับออกงานด้วยนะเบอร์โทร 084 แล้วก็ 392 9920ใช้เป็นเส้นจันทร์เนาะ เรากำลังทำสูตรกิโลครับเนี่ย
โลนึงครับพี่
ทีละ1 โลนะจ๊ะ นี่ใส่เส้นลงไป
พี่ได้
แล้วก็ต้องแช่น้ำไว้ก่อน แช่ไว้นานไหมพ่อค้าน้ำเนี่ย
ไม่นานนะพี่แล้วแต่
เคยนับไหมเนี่ยแบบโลนึงนี่ได้ประมาณสักกี่ห่อ15 ห่อ มีลูกค้าเข้ากันมาเรื่อยๆเลย อันนี้เราเป็นน้ำอะไรฮะที่เทลงไปเมื่อกี้
น้ำซอสไอ้มะขามเปียกครับพี่
อ๋อเป็นสูตรมะขามเปียก
ครับผม ปรุงมาเรียบร้อยแล้ว
ปรุงมาเรียบร้อยแล้วนะ คือถ้าโบราณเนี่ยมันต้องใช้น้ำมะขามเปียก
มะขามเปียกอันนี้หอมแดงปั่น
นะฮะหอมแดงปั่น มีแฟรนไชส์ไหมคุณพ่อค้า
มีไหมวะมีอยู่พี่ แฟรนไชส์
ตอนนี้ยังไม่มีนะ
มีน้ำซอสขายอยู่นะพี่
อ๋อมีน้ำซอสขายนะ น้ำซอสขายยังไงฮะ
500 มิลลิลิตร
ราคาเท่าไหร่ครับผม
40 บาทครับผม
เท่าไหร่นะ
40
40ผัดได้กี่ห่ออ่ะ
ผัดได้โลนึง
อ๋อผัดได้โลหนึ่ง
กระทะใหญ่เลย
ใครสนใจก็ตามเบอร์โทรที่ให้ไว้เมื่อกี้นะฮะโทรมาได้ เราก็ เคี่ยวไปเรื่อยๆเนาะ
ครับผม ผัดให้น้ำมันแห้งมัน
ให้น้ำมันแห้ง ทางด้านหน้าก็ขายกันเรื่อยๆ
ประมาณนี้
ประมาณนี้นะ อ่ะ ใส่ได้เลย แล้ววันนี้เอาเส้นเอาถั่วงอกมากี่โลคะเนี่ย
เอามา20 โลพี่
อ๋อรวมกันเลยใช่ไหม
ถั่วงอกก็20
อ๋ออย่างละ20 โล
อย่างละ 20
เส้น20โลถั่วงอก20โลสูตร1 ต่อ 1เนาะ นี่ด้านหน้าก็ตักกันไม่หยุดเลย นี่โอ้โห นี่กลิ่นหอมเลยนะเนี่ย นี่ ตัวนี้เสร็จแล้วใช่ไหม
เรียบร้อย
ทางร้านก็มีเครื่องปรุงให้มีตะเกียบให้ด้วย
ตัวเขาเตรียม
เรียบร้อย แล้วเราก็เติมไข่ ปึ๊บ เดี๋ยวแม่ค้า ตักให้ผมสองห่อนะ
พี่ใส่ถั่วไหม
ใช่ครับ
ไทยเมืองสาเกตนะคะขายที่ตลาดคุณนายค่ะมี วันจันทร์แล้วก็วันพฤหัสค่ะแล้วก็ศุกร์เสาร์อาทิตย์ขายที่ตลาดเวิลด์มาร์เก็ตนะคะ
ตลาดที่บอกมานี่ขายช่วงบ่ายหมดเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
โอเค
ช่วงบ่ายโมง
ยังไงวันนี้ขอบคุณมากนะสวัสดีครับผมสวัสดีครับพ่อค้าสวัสดีครับ เดินได้เลยจ้าไม่เป็นไร